โรงเรียนหนองพระพิทยา ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินคุณภาพภายนอก สำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา องค์การมหาชนทุกท่าน เข้าสู่รั้วฟ้าขาว สถานศึกษาดีใกล้บ้านที่ทันสมัย เสริมสร้างทักษะเด็กไทยสู่มาตรฐานระดับสากล บนพื้นฐานความเป็นไทย ให้โอกาสทางการศึกษาแก่ผู้เรียนทุกกลุ่ม ทุกระดับชั้น ให้ผู้เรียนได้พัฒนาตามธรรมชาติอย่างเต็มตามศักยภาพ เพื่อผลิตผู้เรียนให้เป็นคนดี คนเก่ง และมีความสุขด้วยความยินดียิ่ง โรงเรียนหนองพระพิทยา ตั้งอยู่หมู่ที่ หก ตำบลหนองพระ อำเภอวังทอง จังหวัดพิษณุโลก จัดการศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก อยู่ในเขตพื้นที่ให้บริการของตำบลหนองพระ ตำบลพันชาลี ตำบลท่าหมื่นราม และตำบลแม่ระกา ปัจจุบันมีดร.นคเรศ นินวงศ์ ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา และท่านรองธนัญชกรบุตรคำ ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา มีคณะครูจำนวน ยี่สิบ คน เจ้าหน้าที่ธุรการ หนึ่ง คน นักการภารโรง สองคน และมีนักเรียนทั้งสิ้นจำนวน สามร้อยเก้าสิบสอง คน จัดโครงสร้างบริหารงาน แบ่งออกเป็น สี่ กลุ่มบริหารงาน ประกอบไปด้วย กลุ่มบริหารวิชาการ กลุ่มบริหารงานบุคคล กลุ่มบริหารงบประมาณ และกลุ่มบริหารทั่วไป วิสัยทัศน์ โรงเรียนดีใกล้บ้านที่ทันสมัย เสริมสร้างทักษะเด็กไทยสู่มาตรฐานระดับสากล บนพื้นฐานความเป็นไทย ปรัชญา ความรู้เกิดจากการศึกษา ปัญญาเกิดจากประสบการณ์ ข้อมูลครูและบุคลากรทางการศึกษา ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึงปัจจุบัน โรงเรียนหนองพระพิทยาเพิ่มโอกาส ลดความเหลื่อมล้ำ เน้นความเสมอภาคให้กับผู้เกี่ยวข้องทางการศึกษา ด้วยการไม่เรียกเก็บเงินค่าบำรุงการศึกษาหรือค่าใช้จ่ายอื่นที่นอกเหนือจากงบประมาณรายหัวที่ได้รับจัดสรร งบประมาณอุดหนุนรายหัวทางการศึกษา ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตามรายการดังนี้ค่ะ เกียรติประวัติ โรงเรียนได้รับการรับรองเป็นโรงเรียนคุณธรรม สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานระดับ สอง ดาว ตามโครงการสร้างความเข้มแข็ง เครือข่ายโรงเรียนดีมีที่ยืน ปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สถานศึกษาบันทึกข้อตกลงร่วมมือ เพื่อดำเนินการตามมาตรฐานองค์กรด้านความปลอดภัยทางถนน กับสำนักงานขนส่งจังหวัดพิษณุโลก โรงเรียนมีผลการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใส ในการดำเนินงานของสถานศึกษา ประจำปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระดับ เอ เอ เก้าสิบแปดจุดหนึ่งหนึ่ง คะแนน และปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ระดับ เอ เอ เก้าสิบเก้าจุดห้าเก้า คะแนน โรงเรียนได้รับการประเมินคุณภาพภายนอก พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด จากสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา องค์การมหาชน ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนได้รับรางวัลเสมา ปปส ประเภทสถานศึกษาดีเด่น รักษามาตรฐานระดับเขตปีที่หนึ่ง และรักษามาตรฐานระดับเพชรปีที่สอง จังหวัดพิษณุโลก ของกระทรวงศึกษาธิการ โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข โรงเรียนได้รับรางวัลระดับดีเด่น การคัดเลือกสถานศึกษาและหน่วยงานทางการศึกษา เสริมสร้างความปลอดภัยที่เป็นเลิศ The Best Safety Practice ประจำปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ระดับเขตพื้นที่การศึกษา สถานศึกษาระดับมัธยมศึกษา โรงเรียนได้รับรางวัลดีเด่นสถานศึกษาขนาดเล็ก วิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ การเสริมสร้างความปลอดภัยที่เป็นเลิศ The Best Safety Practice ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โรงเรียนได้รับรางวัลเสมา ปปส ประเภทผลงานดีเด่น รักษามาตรฐานระดับเพชรปีที่สอง โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก มาตรฐานที่หนึ่ง ผลลัพธ์ผู้เรียน ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดหนึ่ง ผู้เรียนมีสมรรถนะตามหลักสูตรสถานศึกษา โรงเรียนมีหลักสูตรสถานศึกษาที่จัดการเรียนรู้ให้เกิดสมรรถนะของผู้เรียนทั้งห้าด้าน ได้แก่ ความสามารถในการสื่อสาร ความสามารถในการคิด ความสามารถในการแก้ปัญหา ความสามารถในการใช้ทักษะชีวิต และความสามารถในการใช้เทคโนโลยี ผ่านการจัดกิจกรรมการจัดการเรียนรู้แบบเชิงรุก Active Learning รวมถึงมีการจัดทำโครงการที่ส่งเสริมสมรรถนะของผู้เรียน เช่น โครงการส่งเสริมค่ายวิชาการวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ ค่ายวิทยาศาสตร์โดรนสเต็ม และค่าย English Camp โดยพบว่ามีสมรรถนะของผู้เรียนทุกด้าน เป็นไปตามเป้าหมายที่สถานศึกษากำหนด และมีความต่อเนื่องทุกปีการศึกษา ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดสอง ผู้เรียนมีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ ตามหลักสูตรสถานศึกษา โรงเรียนมีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่ส่งเสริมคุณลักษณะที่พึงประสงค์ แปดบวกหนึ่ง ประการ รวมถึงมีการจัดกิจกรรมที่ส่งเสริมคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ได้แก่ โครงการสอบธรรมศึกษา โครงการต้านทุจริตศึกษา โครงการส่งเสริมประชาธิปไตยและสภานักเรียน และกิจกรรม ห้า สอ ตามแผนการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมในสถานศึกษา และกิจกรรมวันสำคัญต่างๆ เช่น งานรัฐพิธี วันมาฆบูชา วันเข้าพรรษา และกิจกรรมย้อนรอยประวัติศาสตร์ One Day Trip ซึ่งจากการดำเนินการพบว่าผู้เรียนมีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ เป็นไปตามเป้าหมายของสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดสาม ผู้เรียนสามารถนำตนเองในการเรียนรู้ โรงเรียนมีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบเชิงรุก Active Learning กิจกรรมเสริมหลักสูตร รวมถึงโครงการต่างๆ ที่มุ่งเน้นให้ผู้เรียนมีทัศนคติที่ดีต่อการเรียนรู้ สามารถเรียนรู้ได้ด้วยตนเอง ผู้เรียนสามารถกำหนดวิธีการเรียนรู้ตามความสนใจ ความถนัด ด้วยวิธีการและแหล่งการเรียนรู้ที่หลากหลาย ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีผลงาน และรางวัลเชิงประจักษ์ และสามารถนำไปสู่การพัฒนาตนเอง และต่อยอดในอนาคต เช่น การแข่งขันในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ เจ็ดสิบ และครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด นักเรียนโรงเรียนหนองพระพิทยา ได้รับรางวัลอย่างต่อเนื่องในทุกปีการศึกษา มาตรฐานที่ สอง การพัฒนาคุณภาพการบริหารจัดการสถานศึกษา ตัวชี้วัดที่ สองจุดหนึ่ง วิสัยทัศน์ พันธกิจ และค่านิยมของสถานศึกษา โรงเรียนมีการประชุมเชิงปฏิบัติการ โดยคณะกรรมการภาคีสี่ฝ่าย ประกอบด้วย ผู้บริหาร คณะครู นักเรียน ผู้ปกครอง ตลอดจนคณะกรรมการสถานศึกษา และผู้นำชุมชน เพื่อทบทวนการกำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ และค่านิยมของสถานศึกษาร่วมกัน ตัวชี้วัดที่ สองจุดสอง นโยบาย ทิศทาง กลยุทธ์และแผนงาน สอดคล้องกับวิสัยทัศน์และพันธกิจ นำไปสู่การจัดทำนโยบายและทิศทาง การบริหารงานของสถานศึกษา ให้สอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลง และพร้อมรับมือกับสถานการณ์ในปัจจุบัน อีกทั้งนำผลการประเมินทั้งภายในและภายนอก มาใช้ในการเป็นแนวทางในการปรับปรุง และพัฒนาอย่างต่อเนื่อง มีการสร้างกระบวนการบริหารสถานศึกษาด้วย เอ็น พี Plus Model เพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียนอย่างยั่งยืน ตัวชี้วัดที่ สองจุดสาม ผู้บริหารสถานศึกษา มีภาวะผู้นำทางวิชาการ และบริหารการจัดการด้วยหลักธรรมาภิบาล ผู้บริหารสถานศึกษา เป็นผู้มีภาวะผู้นำทางวิชาการ ตลอดจนบริหารงานด้วยหลักการธรรมาภิบาล เป็นผู้มีความรู้ความสามารถ และสามารถสร้างแรงบันดาลใจในการทำงาน สร้างความร่วมมือระหว่างคณะครู และผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง ผู้บริหารมีการสำรวจความพึงพอใจของนักเรียน ผู้ปกครอง และกรรมการสถานศึกษา เพื่อนำไปพัฒนาและปรับปรุงการบริหารงาน ตัวชี้วัดที่ สองจุดสี่ แผนงานและการดำเนินงานด้านการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนมีการดำเนินงานตามโครงการส่งเสริม และพัฒนาศักยภาพครู สู่ครูมืออาชีพ โดยมีการพัฒนาความรู้ พัฒนาทักษะวิชาชีพ การแนะแนวให้คำปรึกษา มีการติดตามผลการพัฒนาที่นำไปสู่การปฏิบัติของครู และบุคลากรทางการศึกษา เพื่อนำมาปรับปรุงแก้ไขอย่างต่อเนื่อง ตัวชี้วัดที่ สองจุดห้า กระบวนการนิเทศการปฏิบัติงานของครู และบุคลากรทางการศึกษาอย่างเป็นระบบ โรงเรียนได้ดำเนินการด้านการจัดการเรียนการสอน และนิเทศผลกำกับติดตามอย่างต่อเนื่อง โดยทำการนิเทศภาคเรียนละหนึ่งครั้ง ปีการศึกษาละสองครั้ง และนำผลการนิเทศมาปรับปรุง และพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนรู้ ตัวชี้วัดที่ สองจุดหก การใช้สื่อ อุปกรณ์ ระบบเทคโนโลยี เพื่อสนับสนุนการจัดการศึกษา โรงเรียนมีระบบเทคโนโลยีที่สนับสนุนการจัดการศึกษา มีการใช้สื่อและอุปกรณ์ที่เหมาะสม ต่อการจัดการเรียนรู้ ส่งเสริมการพัฒนาตนเองของครูและบุคลากรทางการศึกษา มีการจัดทำสื่อการจัดการเรียนรู้ของแต่ละกลุ่มสาระการเรียนรู้ ทั้งสื่อประดิษฐ์ และสื่อเทคโนโลยี รวมถึงมีการปรับปรุงและพัฒนาการใช้ระบบเทคโนโลยี สื่อและอุปกรณ์อย่างเหมาะสม ตัวชี้วัดที่ สองจุดเจ็ด การจัดสภาพแวดล้อม อาคารสถานที่ ปลอดภัยและถูกสุขลักษณะ โรงเรียนมีอาคารสถานที่ พื้นที่ สำหรับทำกิจกรรมการเรียนรู้ สภาพแวดล้อม และสิ่งอำนวยความสะดวกที่เพียงพอ ปลอดภัย ถูกสุขลักษณะ เหมาะสมต่อการจัดการเรียนรู้ และสนับสนุนการพัฒนาตนเองของผู้เรียน ตัวชี้วัดที่ สองจุดแปด สวัสดิการ สวัสดิภาพ แนวทางการป้องกันโรค อุบัติภัย ภัยพิบัติ โรงเรียนมีการจัดโภชนาการที่ดี น้ำดื่ม น้ำใช้ที่สะอาด มีสถานที่รับประทานอาหาร ห้องน้ำ ห้องส้วม ถูกสุขลักษณะ มีมุมปฐมพยาบาลและอุปกรณ์สำหรับการปฐมพยาบาลเบื้องต้น มีการตรวจสุขภาพ และฉีดวัคซีนป้องกันให้กับนักเรียน และจัดกิจกรรมส่งเสริมให้ผู้เรียนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง เช่น โครงการการแข่งขันกีฬาสีภายในโรงเรียน รวมถึงมีแนวทาง มีมาตรการในการรักษาความปลอดภัย โรงเรียนหนองพระพิทยา ร่วมกับ อบจ.พิษณุโลก ได้จัดกิจกรรมอบรมป้องกันอัคคีภัย เพื่อให้คณะครูและบุคลากร และนักเรียน มีความรู้ทักษะในการป้องกันเกี่ยวกับอัคคีภัย หลักสูตรวัคซีนการป้องกันการจมน้ำ โครงการสถานศึกษาปลอดภัย การสวมใส่หมวกกันน็อก ตัวชี้วัดที่ สองจุดเก้า ระบบและกระบวนการช่วยเหลือผู้เรียน โรงเรียนมีการออกเยี่ยมบ้าน เพื่อจัดเก็บข้อมูล วิเคราะห์ข้อมูล คัดกรอง แก้ไขปัญหา ส่งเสริม ต่อยอดและส่งต่อ เพื่อใช้ในการติดต่อประสานงาน หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ให้สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียน โรงเรียนดำเนินการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างเป็นระบบ และมีประสิทธิภาพ ตัวชี้วัดที่ สองจุดสิบ การเสริมสร้างเครือข่ายผู้ปกครอง องค์กรและชุมชน เพื่อความร่วมมือในการสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ และพัฒนาผู้เรียน โรงเรียนมีการดำเนินการประชุมผู้ปกครองนักเรียน ภาคเรียนละหนึ่งครั้ง เพื่อเป็นการสร้างเครือข่ายความสัมพันธ์ระหว่างผู้ปกครอง ชุมชน และหน่วยงานภายนอก มาตรฐานที่ สาม การพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนรู้ ตัวชี้วัดที่ สามจุดหนึ่ง การออกแบบหลักสูตร และแผนการจัดการเรียนรู้ที่เสริมสร้างสมรรถนะ และคุณลักษณะที่พึงประสงค์ โรงเรียนหนองพระพิทยา มีการออกแบบหลักสูตรสถานศึกษา และวางแผนการจัดการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน ที่เสริมสร้างสมรรถนะและคุณลักษณะที่พึงประสงค์ของผู้เรียน ตามบริบทของสถานศึกษาที่สอดคล้องกับความต้องการของคนในชุมชนและท้องถิ่น ตัวชี้วัดที่ สามจุดสอง การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เสริมสร้างสมรรถนะและคุณลักษณะที่พึงประสงค์ ครูผู้สอนมีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบเชิงรุก Active Learning ที่เสริมสร้างสมรรถนะและคุณลักษณะที่พึงประสงค์ของผู้เรียน มีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่คำนึงถึงความมีส่วนร่วมตามความถนัดและความสนใจของผู้เรียน และความสามารถในการนำตนเองในการเรียนรู้ ตัวชี้วัดที่ สามจุดสาม ครูวัดและประเมินผลการเรียนรู้ของผู้เรียนอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง ครูมีการวัดและประเมินผลผู้เรียนด้วยวิธีการที่หลากหลายอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง ผ่านการมีส่วนร่วมของผู้ปกครอง ครู รวมถึงการติดตามการวัดและประเมินผลทางการศึกษา เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียนให้มีคุณภาพ โรงเรียนมีระบบสารสนเทศ เพื่อติดตามวัดและประเมินผลการเรียนรู้ของผู้เรียนเป็นรายบุคคล จากทั้งหมดที่กล่าวมานั้น คือการดำเนินงานเพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนหนองพระพิทยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาพิษณุโลกอุตรดิตถ์ ในระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ขอบคุณค่ะ